อ่าเมื่อกี้พี่โดมพูดถึงกางเกงสีขาวนะก็เป็นไวรัลพอสมควรเลยกับ
ครับผม
เราเอาเดอะคราวเลยค่ะ
กระแสที่ชาวเน็ตเขาโฟกัสผิดจุดใดๆพี่โดมรู้สึกยังไงบ้างที่กระแสแบบว่าคนที่มาดูผิดจุดของเราเนี่ยเยอะมากเหมือนกัน
<laughs> คือจริงคือจริงๆตอนนั้นวิ่งเลยฮะไปวิ่งมาแล้วก็ถ่ายรูปมาด้วยนะรูปหนึ่งที่สวนที่ไปวิ่ง
ค่ะ อ่าอ่า ค่ะ
แต่ก็ยังไม่ได้เป็นอะไรเท่าไหร่พอกลับมาเนี่ยปกติจะไลฟ์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์จะเป็นไลฟ์แบบทำอาหารสุขภาพอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เป็นไลฟ์สไตล์อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ก็เลยมาไลฟ์ต่อด้วยชุดเดิมครับทีนี้เนี่ย
ค่ะ หลังจากนั้น
หลังจากนั้นครับเอ๊ะทำไมคนมันดูเยอะจัง
ค่ะ <laughs> ตอนนั้นเริ่มเริ่มเห็นคนคอมเมนต์หรือยังคะพี่โดมค่ะว่าแบบ
ตอนแรกผม คือปกติไลฟ์ทีหนึ่งคนดูก็ประมาณพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
มันดูเอ๊ะทำไมมันไปห้าพัน
อ่า
สักพักอ่ะพี่โดมหันข้างหน่อยค่ะ
อ่า
แล้วเอ๊ะมันจะมันจะทำอะไร
<laughs> นั่นเรา
เออ
สักเออเริ่มมารู้สึกพอมองดีๆโอ้โห
เริ่มรู้สึกผิดปกติแล้ว ค่ะ อ่า
โอเค
ค่ะ
นะฮะก็ก็ก็พยายามจะ save ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
ค่ะ
ก็น่าจะไม่ทันแล้วละมั้งครับเพราะว่าหันมาอีกทีจากห้าพันเป็นหมื่นหนึ่งแล้วครับคนดู
ก็เป็นแฟนแซวว่าสมชื่อเลยค่ะ
เออ
พี่โดมปกรณ์ลัมนะคะพี่โดมค่ะ
มันก็ดูเป็นเรื่องตลกไปคือเอาคือผมอะผู้ชายผู้ชายแบบเราก็ห้าวๆด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ไม่ได้ถืออะไรในมุมนี้แต่ว่าก็ไม่ได้อยากให้มันดูเป็นการตั้งใจผมว่ามันก็จะดูมันก็ดูไม่ไม่ใช่เรื่องอะ
อืม
แต่ว่าโอเคทุกคน enjoy กันก็ได้ครับก็สนใจอาหารสุขภาพผมบ้างนะครับ <laughs> ผมอุตส่าห์ทำแทบตาย
<laughs> แล้วหลังจากนี้เราจะระแวงตัวเองมากขึ้นไหมคะหลังจากว่าเราจะแบบว่าขึ้นกล้องไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ยังเชียร์กันอยู่ให้ใส่อีกใส่อีกเนี่ยผมว่าอ้างไปบอกยังไม่แห้งเลยแต่น้องเอ้ยพี่ซักอยู่
ค่ะ
เออ
อะไรเงี้ยฮะ
<laughs> ขนาดใส่ยาวแล้วก็ยังแบบว่ายังยังเป็นกระแสอยู่ดีนะคะในโซเชียล
ก็หลังจากนั้นก็เลยแซวทุกคนว่าโอเควันนี้พี่
ค่ะ
save แล้วนะพี่ใส่กางเกงเลมาแทนเลยอะไรเงี้ย
<laughs>
ผมก็มัดกางเกงเลมาถ่ายล้อทุกคนอะไรเงี้ยครับก็เป็นขำๆกันไปแต่ทุกคนน่ารักครับไม่ได้แบบดูแล้วแบบโอ้โหเป็นแบบ
ค่ะ
sexual harassment คุกคามอะไรไม่ทุกคนก็เป็นแซวขำๆแต่มันก็ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเออเรามาถึงยุคที่ผู้หญิงเขาเปลี่ยนไปแล้วเนาะ
อา เป็น <laughs>
<laughs> ครับ
ซึ่งไม่ใช่แค่ประชาชนทั่วไปมีดาราศิลปิน
<chuckles>
influ มากมายที่
ค่ะ
ออกมาเรียกร้องในเรื่องนี้เหมือนกัน
เขาก็เอาฮากันหมดนะก็เป็นน้องๆกันหมดอย่างแท็กพลันยูอย่างเงี้ยก็น้องกันอย่างเงี้ยก็มา
เออ
ค่ะ
แต่งตัวอำผมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เห็นมีพี่ตั๊กบริบูรณ์ก็มา
ค่ะ
ค่ะ
เล่นอะไรก็ขำๆครับผมว่าไม่ได้
เรียกว่าได้แบบเพื่อนๆในวงการน่ะ
ใช่ก็ขำๆยิ้มๆมันก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรมากครับ
ค่ะ
น่าจะเป็นอะไรนะครับพี่
ช่วงนี้ชุดแห้งหรือยัง
<laughs> ชุดแห้งไหมคะวันนี้
โอ้พี่นะฮะหลังจากนั้นแฟนเลยถามเลยเฮ้ยโหไปเป้าเป้าอะไรที่ไหนเนี่ยอะไรเขาก็อำอะไร
ค่ะ
ใช่ครับ
จริงๆมีดาราหลายๆคนแบบตอนนี้ช่วงนี้เป็นช่วงแบบว่ามาโชว์ร่างทองพี่โดมจะมีบ้างไหมมีหลายๆคนออกมาโชว์
อืม
คือจริงๆผมว่าออกกำลังกายแล้วน้ำหนักลงไปเยอะเลยนะครับพี่แล้วก็จริงๆก็ไม่ได้เน้นว่าเราจะต้องมาแบบโชว์แบบโอ้โหกายร่างอะไรขนาดนั้นแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่าฟิตมากที่สุดใน
เออ
ชีวิตเลยทีเดียวใช่ครับ
ช่วงช่วงหน้าร้อนนี้จะมีว่ามีแบบ
มีไหมคะ summer เสิร์ฟ
summer
ที่ถ่ายแบบเป็นเรื่องเป็นราวคงไม่มีแต่ว่าก็ถ้าวิ่งตามสวนบางทีร้อนๆก็ถอดเสื้อวิ่งก็มีนะฮะ
แฟนๆว้า
ใช่
แล้วแล้วกลัวไหมคะเราพูดอย่างนี้มีไปดักรอตามสวนเนี้ยค่ะ
<laughs>
เนี่ยเราก็ไม่ไม่ติดไม่ติดอะไรได้ครับได้เอาน้ำมาให้กินด้วยเย็นๆ
เปิดนะครับ อ่า
แต่ว่าช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพ
ใช่พี่ก็กลับมาเพราะว่าตอนนั้นน้ำหนักเราเยอะเกินไปเยอะตั้งแต่โควิดครับก็ไม่ลงเลย ก็แปดสิบแปดอ่ะจากเดิมเป็นคนน้ำหนักเจ็ดสิบเกินมาสิบแปดโลพอเอาเข้าจริงๆลงมาได้เนี่ยลงไปหกสิบห้าเลยเกินเป้าอีก ครับ
ยากไหมครับตรงนั้นอะเพราะว่าเหมือนพอเราอายุเยอะขึ้น
ยากยากใช่ใช่ด้วยอายุด้วยแล้วก็ มันก็ทรมานแหละกินอะไรก็อร่อยนะครับเมืองไทยอาหารไทยอร่อยไปหมดแล้วต้องแบบอดมื้อกินมื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็กัดฟันอยู่แต่ก็ ผมว่าสุขภาพดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ทำอะไรก็รู้สึกว่า ดีไปหมดคล่องตัวไปหมด
ค่ะ
ก็อยากแนะนำครับจริงๆใครที่ตั้งเป้าไว้ก็เนี่ยตั้งตั้งไว้ตั้งแต่ปีใหม่นี่ก็เมษาแล้วนะ <laughs> ถ้าจะเริ่มก็เริ่มได้แล้วครับจะได้ มีสุขภาพที่ดี
พี่โดมคะเราเราระวังตัวมากขึ้นไหมว่าเราไปที่สาธารณะอย่างเงี้ยค่ะเนื่องจากว่าทางตัวเราเองก็มีกระแสที่ที่มีชาวเน็ตอ่าจับผิดจุดอย่างเงี้ยนะคะ
จริงๆไม่ติดอะไรเลยครับเพราะว่าผมมองว่ากางเกงวิ่งรัดๆอ่ะทุกคนก็วิ่งกันหมดอย่างสมัยก่อนโดมชอบปั่นจักรยานก็ใส่กางเกงจักรยานนี่รัดกว่านี้อีกนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เป็นประเด็นมาแล้วทีหนึ่งแล้วก็สมัยนู้นเลยที่ไปอีเวนต์บางครั้งต้องขึ้นสลิงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีสลิงมารัดๆก็
อืม ก็จะแบบ มีเชือกรัดใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นประเด็น
ค่ะ
ครับก็ ครับก็ขอบคุณครับที่สนใจครับ
เหมือน
แต่ก็มีศิลปินหลายท่านนะคะพี่โดมคะเนื่องจากว่าเวลาเราไปที่สาธารณะหรือว่าไปเข้าห้องน้ำก็จะเจอประเภทที่
อ
เออไม่
อ่าเข้าไป
ืม
ก่อกวนเราใดๆอย่างเงี้ยทางพี่โดมเองเคยเจอไหมคะกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้
ก็มีบ้างแต่ว่าผมว่า
ค่ะ
เราไม่พูดถึงคนที่ต้องระวังเนาะเพราะจริงๆมันมันมันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องระวังไม่ใช่เหรอ
อืม ค่ะ
การที่เข้าไปแบบนั้นนี่ผมว่ามันเป็นเรื่องของการผิดกฎหมายด้วยซ้ำเป็นการคุกคามด้วยซ้ำคือจริงๆแล้วถ้าเกิดใคร
อืม
อารมณ์นั้นอยู่จริงๆว่าผมว่า <laughs> น่าจะน่าจะต้องต้องต้องหยุดการเอ่อต้องหยุดการกระทำแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการอนาจารด้วยอะไรด้วยผมว่ามันก็ไม่ใช่แต่ว่าผมเอาตรงๆผมผมผู้ชายอ่ะพี่ผมไม่ได้มาอยู่แล้วอ่ะ
ต้องพิจารณา ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ เห็นยังไม่แคร์เลยแต่ว่าเอออย่าถ่ายรูปไปแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
เออ
ดูเงียบๆไป
ครับเงียบๆดูเงียบๆไป
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวพี่ก็ไม่ใช่นะ
เออใช่เออ
ครับผม
ค่ะโอเคค่
ขอบคุณมากครับ
อ่
ะ
ครับ
า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอคิวให้นักข่าวกัมพูชาแป๊บนึงเขาอยากสัมภาษณ์พี่โดมนิดนึงครับ
ครับครับได้เลยครับได้จ้ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอ insert ถ่าย
พี่โดมอินเสิร์ตสักครู่นะ
ค่
รูปภาพแป๊บนึง
คะ
ะ
นะคะ
ได้ครับ